สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับ ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับพร้อมให้สองตัวชอบนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่เวทีมวยรังสิตครับผม ก็คู่แรกนะครับก็เป็นคู่เอกของรายการในช่วงแรกเลยครับเพชรพิเชษหจกกุ๊บ กุ๊บกุ๊บสุทธินะครับผมเจอกับนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับ วันนี้เพชรพิเชษนะครับมาต่อน้ำหนักนะครับให้ทางด้านของ นิเชานะครับ หนึ่งปอนด์ ฝ่ายแดงครับผมเพชรพิเชษครับก็เป็น นักชกจากชัยภูมินะครับอายุยี่สิบสามปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนครับเจ้าตัวก็ชกมวยมาแล้วประมาณเจ็ดสิบครั้งนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับผมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบหกกิโลนะครับสไตล์การชกนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับ มวยซ้ายฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวครับดักจังหวะฝีมือเข่าปั้มตีครับ แข็งแกร่งนะครับเสียบเข่าแหลมครับผมความเป็นมวยกระดูกมวยถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นนักชกจากสุรินทร์ครับ อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ เจ้าตัวก็ชกมวยมาแล้วประมาณเจ็ดสิบครั้งนะครับผม ฟิตซ้อมอยู่ที่นุ้ยสี่มุมเมืองครับที่จังหวัดปทุมธานีครับ สไตล์การชกนี่เจ้าตัวก็เป็นมวยขวานะครับคู่นี้ซ้ายเจอขวาครับ สไตล์การชกนี่ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับปล้ำตีแข็งแกร่งขวางหน้าดันเสียบนะครับ แรงปลายก็มีฮึดสู้นะครับผม คู่นี้เจอกันมาแล้วสองครั้งนะครับเป็นทางด้านเพชรพิเชษเนี่ยชนะไปทั้งสองครั้งเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น คู่แก้มือล้างตากันนะครับผม รูปเกมเนี่ยต้นๆเนี่ยมองว่าเพชรพิเชษน่าจะออกนำไปก่อนนะครับผมส่วนท้ายๆมองว่าเข่าในของ นิเชานี่น่าจะบดเบียดแซงไปได้นะครับคู่นี้ชอบไปทางฝ่ายน้ำเงินครับผมนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่ที่ห้าของรายการครับ เป็นเจริญบุญเล็กพานทองยิมนะครับเจอกับเพชรอังเปาศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ คู่นี้มาเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับวันนี้ครับฝ่ายแดงครับเจริญบุญเล็กครับก็เป็นนักชกวัยสิบหกปีครับ จากลำปางสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนครับชกมวยมาแล้วประมาณสามสิบครั้ง ฟิตซ้อมอยู่ที่บุรณามวยไทยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นมวยเดินนะครับมวยบูครับเดินชนนะครับ เตะหนักต่อยหนักครับผมฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาครับใจสู้ครับสไตล์มวยกะเหรี่ยงนะครับ ส่วนทางด้านเพชรอังเปาครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนี่ก็เป็นนักชกวัยสิบห้าปีจากบุรีรัมย์ครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซน เจ้าตัวชกมวยมาแล้วประมาณยี่สิบครั้งนะครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยเข่าวงในนะครับปั้มรัดฟัดตีเข่าวงในครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่อันสุขุมวิทนะครับผม คู่นี้นะครับ ถ้าความหนักแรงก็จะอยู่ทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนครับผมเจริญบุญเล็กครับ ส่วนด้านหลักเหลี่ยมฝีมือเข้าวงในนี่ก็จะอยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ คู่นี้ คู่นี้ผมมองชอบไปทางฝ่ายแดงนะ ผมมองว่าอาวุธหนักแรงกว่านะครับผมแล้วก็เป็นมวยที่ใจสู้นะครับ ไม่กลัวนะครับผมกล้าแลกกล้าชนด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นี่ถือว่าดุใช้ได้เลยนะครับ เจ้าเจริญบุญเล็กนี่ ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ก็เจริญบุญเล็กนะครับ ก็ชนะ น็อกเชี่ยวชาญวออุรชามานะครับ ในยกที่สองครับ ส่วนทางด้านเจ้าเพชรอังเปานะครับ ก็ แพ้น็อกยกสี่ครับผมให้ยุทธศาสตร์ลูกพิชิตนะครับ รูปเกมดูแล้ววันนี้มีโอกาสไม่ครบยกนะครับ ชอบไปทางฝ่ายแดงครับผม เจริญบุญเล็กพานทองยิมครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ สอง ตัวชอบวันนี้ครับ พักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยครับ และถ้าคุณอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันพร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพ กดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวย สดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ